เอาละก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้นะเราอยู่ในเกม Riders Republic นะครับผม ก็เป็นเกมที่ เป็นประมาณแบบกีฬา extreme นะฮะ street นะครับผม <laughs> ว่าแต่มาซ้อนอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> ก็เกมนี้นะฮะก็เป็นประมาณว่ามันจะมีเกมกีฬาให้เราได้เล่นแบบว่า3แบบนะฮะ3หรือ4แบบวะประมาณ 3-4 แบบนะเกี่ยวกับ พวก street อะไรเงี้ยอย่างที่บอกไปนะครับผมก็จะมีจักรยานมีสกีนะฮะ มีแบบแข่งอะไรวะมันเหมือนเป็น rocket อะจรวดแข่งจรวดเหาะลอยบนอากาศอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าที่หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะฮะเอาความเพลิดเพลินนะฮะถ้าเน้นที่1ผมว่าไม่ได้ครับ <laughs> ไปฮะเดี๋ยวเราจะพาไปที่จุดแข่งขันของเราก่อนนะครับผมดู มันโดดโดดไปหนึ่งทีโดด โดดโดดไปหนึ่งท่าไต่เท่ไปหนึ่งที <laughs> กลับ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 เดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอ โอเคเอาใหม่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  โดดโดด โอ้โหสองซ้ำสองเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> วู้ วู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะล้มจะล้มมันจะล้มไม่ได้มันจะล้มให้ได้ แต่ละท่ากูนี่เท่จริงๆเลยถอยกลับถอยกลับถอยกลับ ไปฮะยาวๆจังหวะนี้คือโดดไปแล้วหมุนตัวโอ้ flip front flip โดดลงมาโคตรเท่ perfect กันไปจังหวะนี้ฮะคือแบบอึ้งทึ่งเสียวเลยทีเดียวเชียว ไปยาวๆฮะจะถึงจุดแข่งเราแล้วเอาละวู้ฮู้ไปครับผม นี่ก็คือวิป มาฮะแข่งขันกันตรงนี้เราอยู่ Event Driving Board ไป อะไรวะเนี่ยจักรยานให้เลือกครับผมตอนนี้ที่ผมมีประมาณ มีตอนนี้อยู่ประมาณ3คันนะฮะที่จะดีๆหน่อยก็ดีสุดก็นี้แหละ Strip CF R X-ray แม่งเรียกยากชิบหายเลยเอาละกดไปเลยครับผมไม่เสียเวลาครับผม ไป Get ready to the beat to clock อันนี้คืออะไรอะเล่นท่าเหรอ อ้าวชิบหายแล้วผมไม่ทันอ่านอันนี้จะเป็นแบบเล่นท่านะฮะหรือบอกว่าแข่งวะ แค่คนเดียววะเนี่ย ไปยาวๆ เฮ้ย นี่น่าจะบอกว่าให้เราขับก่อนนะฮะ ขับทำเวลา ไปยาวๆ ดูผมจะทำเวลาได้ไกลแค่ไหนยาวเร่งเวลาแบบบู๊เวลาฮะ ความเร็ว แล้วเกมแบบโคตรสนุกบอกเลย แต่เสียอย่างเดียวคือมันแพงไปนิดนึง เอ้ยกูจะกดถอยหลัง <laughs> ผมจะไม่ได้จะกดถอยหลัง โอเค จริงมันน่าจะโดดได้เยอะกว่านี้นะเนี่ยเฮ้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 ย โอ้โห โอ้โห น่าจะหมุนได้ดีกว่านี้หน่อยแต่บางทีผมขับมันช้าไปว่ะทำไมโอ้ ดังอุกเลยว่ะจุกกันไปจุกกันไปจังหวะนี้ไปยาวๆไปยาวๆ เน้นท่าทางว่ะเน้นท่าทางดูแล้ว โอ้จะโดดอย่างเดียวเลยไปยาวๆไปยาวๆไปยาว แล้วท่ามัน <laughs> โอ้ไม่เท่เลยไม่เท่เลยไม่เท่เลย เอาละ คือแบบว่าความบั๊กนี่คือตัวละครลวนหมดแล้วจังหวะนี้ไปไม่ได้ ไปฮะจังหวะนี้คือโดดไปแล้วโดดปุ๊บ โอ้โหสติจัดจัด อึ๊บหมุนตัวหมุนโดดลงมาแล้วก็ลงไปแหวบตาย <laughs> เล่นท่าไหนนี้นี่คือแบบว่าจะได้โชว์แบบชาท่าทุยท่าของจริงแล้ววู้ โอเคตกลงแอนนี่สวยๆหน่อย เลยแล้วชนป้ายไปหนึ่งทีเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดฮะไปปั่นยาวๆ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 ถึงเส้นชัยไปแล้ว อึ๊บ โคตรสวย ท่าสวยมาช่วงท้ายเนี่ยล้ม <laughs> คือแบบว่าจะเล่นท่าก็ได้แต่มันต้องเก็บว่าต้องคุมตอน landing ให้ดีๆไม่ล้มแล้วเสียคะแนนด้วยนะเนี่ยเอาไม่ อึ๊บโอเค นี่ฮะ perfect อย่างนี้ perfect performance ฮะ อะไรที่โคตรเท่ ไปฮะ เล่นท่าเล่นท่านี่เล่นท่าเหรอเล่นยังไงวะ โอ้โห โอเคได้อยู่ โอ้หมุนท่านิดนึงเฮ้ยขึ้นไม่ได้ไม่ทันโอ้โหตรงนู้นก็มีท่าขึ้นด้วย เลยสุดยอดมากแต่ผมทำไม่ทันเลยจุดเดิมจุดเดิม จุดเดิมกลับลำ หมุนตัว right swing เรียบร้อย ไปตัวทีนึง โอ้โหนี่ครับ backflip ฮะหมุนอีกทีนึง ย้อนกลับกันไปเอาใหม่ฮะแก้มือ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 ไปโดด หมดมันต้องโอ้โหคิดอยู่ว่าจะแบบว่ากลับหน้ากลับหลังดีสรุปคือไม่ได้สักอย่าง โอ้จุกกันไปจุกกันไปจังหวะนี้ฮะไปแล้วฮะขึ้นยังไงเนี่ยขึ้นยังไงเนี่ยขึ้นยังไงเนี่ย ปั๊บ โอ้ ไปยาวๆฮะ โผล่มาแล้วจังหวะนี้คือไป ตีโคสวิต โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่าไม่มีธงมีท่าอะไรเลย โอ้ ไปแล้วยาวๆมันผมไม่รู้ว่าท่านี้มันต้องเล่นยังไงวะ ไปแล้วจังหวะนี้คือทางเลี้ยวอย่างนี้คือปั๊บ หมุนควงสวยงามแล้วก็ perfect dodge backflip ไปหนึ่งทีสองทีแล้วก็ สองทีได้แค่สองทีแต่หัวทิ่ม <laughs> ไปยาวๆจังหวะนี้ไปแล้ว นี่คือเส้นชัยไปแล้วฮะ หัวทิ่มไปเลย เก็บไปหนึ่งดาวนะได้ 5,000 point trick combo โอเค เก็บบอลลูนด้วยเหรอด่านเนี้ย ผมเก็บไม่ได้ว่ะโอ้โห เดี๋ยวเราไปเลือกด่านที่แบบว่าแข่งขันกันดีกว่านะฮะ มันจะมีแบบแข่งจักรยานอันนี้แบบโชว์ท่าทางนะแล้วก็จะมีแบบ แข่งกันด้วยนะครับผมไป bike racing นะฮะเอานี้ละกันนะครับผม ไปฮะ ไม่เสียเวลา คือแบบ ทั้งภาพทั้งกราฟิกดีมากอะจริงๆแบบมันก็สมกับราคาแหละแต่แบบว่าผมไม่ไหวจริงๆว่ะ แล้วนี่คือแบบว่าผมมันให้แบบว่าทดลองเล่นผมเพิ่งมารู้ทีหลังไง เลย มันรู้ทีหลังเนี่ยผมเล่นจนประมาณเนี่ยเหลืออีก2ชั่วโมงก็จะแบบว่าหยุดการให้เล่นแล้วอะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะเปิดขายกันในวันที่28นะฮะ ราคาก็สูงพอตัวเลย เอาละครับผมไป เฮ้ยมีเป็นชุดด้วย ไอ้เต้าจิราฟเฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่เคยเล่นเลยนะไอ้แมปนี้เนี่ย ไปฮะ ไปดิไปดิแข่งแข่ง ยาวๆยาวๆยาวยาว จะเล่นแล้วจะเล่นท่าแต่ก็ไม่น่าเล่นฮะ ไม่น่าได้เล่นอยู่แล้วไปดิไปดิเอาดิยาวครับตอนนี้ผมได้ที่2แล้วว่ะเอาว่ะแข่งยาวที่1แบบโอ้ไปเร็วเลยใครวะนะ เฮ้ย โอเคไปเฮ้ยเอา อะไรอ่ะ อหย่างวะคือโดดผมกะจะโดดหินเมื่อกี้นี่คือล่วงยาวอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย อะไรครับเนี่ยหายจากที่2ลังท้ายตอนนี้ เอ้ย อึ๊บโอ้โห แม่งเอ้ย โอเคไปยาวๆฮะ โอ้ไอหัวนี่มันจะทำให้แบบว่า ไอหัวอะไรนะหัวยีราฟนี่มันจะทำให้แบบว่าเราบังคับยากด้วยแน่เลยว่ะ ไปฮะปั่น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 ที่3อยู่ข้างหน้าฮะ ที่3อยู่ข้างหน้าที่3อยู่ข้างหน้า ดีฟไปแล้วไปแล้วไปคนตกเขาไปแล้ว ไปยาวๆไปยาวๆไปยาวๆโอ้โห มันตกเขาแล้วมันลงเขาวะเนี่ย ลงทางลัดไม่ได้นะเพื่อนมันตามเส้นทาง ตาม checkpoint ตาม checkpoint ของเขาไปสวัสดีครับสวัสดีครับไปให้ยาวๆฮะที่4อยู่เลยผมว่าโอ้โหถึงเส้นชัยกันแล้ว ปะโถ โอ้โห เฮ้ย ไปยาวๆแค่นี้พอ ลงงามๆลงงามๆลงงามๆ โอ้โหท่าอย่างนี้ท่าอย่างนี้ ท่าอย่างนี้คือแบบอะไรที่โทษเท่อะไรที่โทษเท่อันดับ6เลยครับพี่น้องครับไม่น่าเล่นท่าเลยกูโอ้โห ที่5ฮะ ก็คือแพ้อยู่ดีดูทรง จะลองให้ ไปยาวไอ้เต้ายีราฟโอ้โหแล้วไปแบบ ไม่น่าเล่นท่าไอ้ช่วงที่เล่นท่าเสือกไม่เล่นไอ้ทีงี้เสือกเล่น จะชนจะล้มให้ได้ที่5เลยไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะมันอยู่ไกลมากเลย โอ้โหทิ้งห่างเลยอะ ทันปะวะทันปะวะ แซงไม่ได้เลยนะฮะ คือรับไม่ได้ต้องไปตาม checkpoint ที่5ว่ะ จะร้องไห้ เงี้โอ้โหแต่แบบพูดตามตรงนี่คือมันมากเลยนะ ก็เพลินๆกันไปครับ ไม่ได้สักดาวดูแล้วเนี่ย โหรางวัลนิวเกียร์ฮะลายใหม่เหรอ เพิ่ม speed นะบวก2ใส่ดิใช้ดิรออะไร โอ้โหจะลองให้เดี๋ยวแบบว่าเราไปแข่งกันอีกสักแมตช์หนึ่งแล้วกันเนาะมาฮะเดี๋ยวเราไป big event กันเลยแล้วกันนะ ไป ลุย เสียศูนย์เลย โอ้โหแล้วชุดนี่เหมือนกันหมดเลย บ่งบอกถึงความเป็น newbie เป็น rookie ทั้งนั้นเลยเด้มาเด้มาเด้มาเด้ เออไงล่ะไงล่ะกลับลำกันไปให้รู้ว่าพี่เท่ขนาดไหน
Super technical, super fun,
โอ้ป้าบเขาให้โอ้โหติดหลืบต้นไม้โอ้โหตายตายตาย
kind of dangerous.
ไปต่อไปต่อฮะมีคนไปแล้วมีคนไปแล้วไปลุย เอาละ ไปครับผมกดไปโอ้ยมี3คันแต่ที่ดีดีทุยดีๆสุดก็น่าจะเป็นคันนี้แหละครับผมที่เพิ่งได้มา ไป เป็นเหมือนอันนี้เป็นเหมือนแบบ major การแข่งขันครั้งใหญ่นะที่แบบว่า Red Bull เป็นคนจัดหรือเปล่าวะเป็น major ของ Red Bull นี่เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆครับผม
Take off Red Bull Holy Bike. Life affirming.
ดูพื้นที่ดูสถานที่ โคตรสวย ไงแล้วแบบโอ้โหกูจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ลำบากไหมเนี่ยเอาว่ะไม่ว่าผมจะได้ที่ไหนนะครับทุกคนทุกคนห้ามขำผมนะครับถ้าได้ต่ำกว่า3ต่ำกว่า4ขึ้นไปนะห้ามขำ เอาละครับผม เอาละ1 3 2 1แล้วก็โกครับผมไปแล้วฮะแล้วเราแบบห้าวด้วยฮะเหยียบหัวทีนึง ไปเลยครับผมจริงๆต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะฮะแต่นี่โอ้โห ไม่งั้นน้ำหัวแตกตายห่าเลยนะฮะแต่ไม่นี่เป็นเกมนะคิดมากนะครับผมตอนนี้เรานำไปแล้วอยู่อันดับ4นะครับผมอันดับ4คือไปยาวๆพยายามอยู่ตรงกลางๆเส้นเข้าไว้นะฮะกลางถนนเข้าไว้ไม่งั้นหิมะมันปกคลุมด้านข้างจะทำให้เราล่าช้าได้นะครับผมวันนี้ดีไป1ทีที่3ที่2ไม่ไกลเกินเอื้อมฮะไปแล้วฮะมันตัว3มันเขวแล้วฮะ3เขวแล้วเราก็หมดแรงแล้วทีไป1ทีแล้วก็ไปยาวๆอย่าเขวให้อย่าเขวฮะไปที่4ที่5เอ้ยออกไปหลบ ได้อยู่ฮะตอนนี้เหลือข้างหน้าอีก2ตำแหน่งฮะเราอยู่อันดับ3แล้วเราก็โดดจะเล่นท่าหน่อยแต่ลืมครับผมไปต่อเลยไม่เสียเวลาโดดไปแล้วไปแล้วฮะ1ทีโอ้โหข้ามไปมันชนไปแล้วฮะเอาเดี๋ยวเราก็เขวเราก็เขวเราก็โอ้โหแล้วแบบอะไรวะเขวได้ไงวะแล้วโดดเล่นท่าไปหน่อยไม่เสียเวลา left spin นะฮะ โอเคท่ายาก <laughs> ดีนะมีล้มโอ้โหจริงๆจังหวะอย่างเงี้ยคือเวลาจะ เล่นท่านี้เวลากลับมาต้องกลับมาท่าเดิมนะฮะ มันจะได้แบบว่าได้แต้มมันเยอะกว่านี้เอาละฮะเตรียมตัวท่าฮะ front flip โอเค ลงแบบโอ้โห โอ้โหวิบากไปหน่อยฮะแล้วไปได้ไหมมาหืมแล้วแม่งมาอย่างงี้ลำบากเลยไปลงอะไรงั้นวะกู รีบก่อนรีบก่อนรีบก่อนเอาล้มเฉยเลย แล้วชนจักรยานมันโอ้โหแล้วมันเขวเขว โอ้โห มันอื้อหือปวดใจเลยฮะตอนนี้ โอ้โหปวดใจตัวเองนี่แหละอึ๊บอึ๊บไปได้อยู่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 เออโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่แล้วมันอ้อมไปด้านหลังมันมีสองทางโอเค ไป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 ชนเลยครับไปหนึ่งทีอยากชนไปยาวๆโอ้โหมันนำแล้วมันนำแล้วมันนำไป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 ไม่นะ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 แล้วก็โดดเล่นท่าไปหนึ่งที backflip double tap โอ้โห double backflip โอเคลงสวยงามชนด้วยเหยียบด้วยไงล่ะโคตรโหดโอ้โห ไปแล้วครับกลับอันดับ4เหรอ โอ้โหไปแล้วฮะได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหโอ้โหเลี้ยวโอ้โหเลี้ยวโหดมากครับต้องคอยเบรกหน่อยไม่งั้นร่วงแน่ไปฮะจังหวะนี้คือที่ขวาชนไปแล้วหนึ่งทีไม่เสียเวลา ชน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 พี่เขาจะผมว่าเขาน่าจะตามมาแล้วล่ะจังหวะนี้ โอเคลงป้ายฮะสวยงามอยู่สวยงามอยู่ไปยาวยาวยาวเรายังนำอยู่ที่3ที่3เลยเหรอโอ้โห โอ้เดี๋ยวแค่นี้ก็โอเคแล้วฮะเดี๋ยวเราก็ไปแซงที่หลังนี่จะแซงทันแล้วบอกว่าเนี่ยไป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 ยาวฮะโอ้โห อันดับ2-1ขึ้นนำไปแล้วฮะแต่เราน่าจะไม่ยอมแพ้ทันนะไม่ทันครับเรียบร้อย <laughs> อุ้ยตับเขาให้ ที่3ครับโอ้โห top three อย่างนั้นเหรอเซ็งว่ะโอ้ ปวดมือเลยฮะเก่งจัดๆฮะ ก็เพลิดเพลินกันไปนะฮะ โอ้โหแล้วเราอยู่ไหนเนี่ยนี่ FreezeKeeper นะฮะแล้วแบบมีหนวดด้วยทรงผู้หญิงแต่มีหนวด <laughs> ปวดใจเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอีเวนต์ใหม่นะฮะแต่ก็วันนี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ